Record 3 2 1
ไปค่ะ
อ่ะ congratulation วันนี้ที่รอคอย
ปรบมือค่ะ
ปรบมือค่ะปรบมือ
กว่า1 ปีที่รอคอยก็มีวันนี้จนได
เออ ได้เป็นนัก้ร้องสมใจไม่น่าเชื่อ
สานฝัน 30 ปีที่ผ่านมา
สานฝัน
เอ
เออ
เออ 30 เองเหรอ
อทำไมเพื่อนถึงเออ
เออ
ทำไมเพื่อนถึงบอกว่าไม่น่าเชื่อคะ
เอาที่มาที่ไป
อะไรนะคะ
ทำไมเพื่อนถึงบอกว่าไม่น่าเชื่อ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาอาจจะดูแล้วรู้สึกว่า อุ๊ย เมื่อไหร่วันนี้จะมาถึงสักทีแต่วันนี้ก็มาถึงแล้ว
อ่า เพราะว่าความละเมียดละไมของเรา
เออ
ความเรื่องเยอะ
เออ นั้น
ของเรา
ค่ะ
ทุกขั้นตอนพิถีพิถันแก้งานประมาณ3ล้าน4
เออ
จ้ะ
8 4แสน8รอบ
เออ
ก็เลยแบบไม่จบแต่วันนี้ก็คือทุกอย่างลงตัว
เออ
ดั่งใจ
มาถ่าย MV แล้วค่ะ เป็นถือว่า
อืม
เออ
เป็น MV เพลงแรกตัวแรกในชีวิตที่แบบมาในฐานะแบบ
นักร้อง
ศิลปินจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออชื่อ
ที่มา
ใช่
เพลงว่าอะไรคะ
ที่ไปเป็น
I don't know
เออ
ที่มาที่ไปเป็นไงบ้างเกมทำไมถึงมาเป็นเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ย
สายตา สายตาไม่ได้เลย
ไอที่มาที่ไปก็คือ I don't know
อ่า
ใช่ที่มาที่ไปคือ I don't know ก็คือไม่รู้คือผู้ชาย
อ่า
อ่า
คือเป็นตัวแทนความรักของสาวโดนเท
อ่า
แต่เป็นสาวโดนเทในปี 2022 ที่เทมาเราก็เทกลับไม่สนใจหรือเราตั้งหลักได้เราต้องเทก่อน
เออ
เออ
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเขาจะเริ่มรู้สึกแบบ เริ่มจะตีตัวออกเหมือนที่ผู้ชายไม่ตอบไลน์เธอ
เออ
เธอก็คือต้องอะไร
ฟ้องนะคะ
สะบัดผมเลย
เดี๋ยวเราค่อยไปในสกู๊ปเนอะเอาตรง
อ๋อโอเค
ก่อน
คือเหมือนเวลาที่ผู้ชายไม่ตอบไลน์อะค่ะ
เออ
เราก็สะบัดผมใส่เลย
อ่า
เจอกันอีกครั้งเจอหน้ากันอีกทีก็แบบไม่รู้จักแล้ว
อ่าทำงานยากไหมพอเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถามจริงใจหรือถามอะไร
ถามจริงใจเลย ทำไมหรอ
ยากไหมหรอ
เออ
ก็มีความจริงจังกว่าปกติอะเกรซก็จะแบบร้องเพลงประกอบละครเนอะมีได้
อ่า
เออ
ร้องเพลงโปรเจกต์นู้นนี้นั้น แต่ว่ายังไม่ได้มีเพลงที่มันเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเป็นเพลงของตัวเองเราต้องเข้มข้นด้วย
อ่า
character ของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีที่มีพี่ๆครีเอทีฟทีมงานของทางค่าย
เออ
Spicy Disc อะคอยกรองให้เราว่าอะไรอะไรไม่เพราะว่าเราก็จะเยอะไอเดียเราจะฟุ้งเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า เออ
นั่นแหละค่ะสำหรับเพลงแรกก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้ที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ meaning หรือว่าเพลงสไตล์ก็จะแบบมีความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือตอนนี้ต้องการโชว์เล็บถูกไหมล่ะ
ใช่
อืม
มันสุดๆเลยอะ
เออมันสุดๆนะไอ้คุ้ม
เออ
แสดงว่าเรามีส่วนร่วมกับทุกๆขั้นตอนของเพลงนี้ใช่ไหมเกรซ
อ่ะ เออ
มีส่วนร่วมในการแก้ไขทุกอย่าง
มีส่วนลดในการขัดให้งานเสร็จทุกอย่างอืม
ใช่ แต่ว่าอันนี้โชคดีค่ะ ได้นีโน่เป็นโปรดิวเซอร์ แล้วก็พี่แอมเป็นคนแต่งเนื้อเพลง
อ่า
อ่า
ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโชค
เต้นไหมคะเต้นไหมคะหรือว่าแค่
เออแนวเพลงยังไงคะ
เรื่อย
เลื้อย
เออเออ
อยู่แล้วเราต้อง
ๆเออ
ๆเออ
มีเต้นนิดนึงอะไรแต่ว่าจริตเจริญอะไรก็จะเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ก็จะต้องมีเต้นนิดนึงอยู่
เออ
ค่ะ
แล้วเป็นกิมมิคอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อันนี้เตรียมเดินสายทัวร์เลยไหมฮะช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยเพลง
ค่ะ
ต้องแล้วอดไปเที่ยวแล้ว
นึง
อ่า
มิสพังงาไม่ได้ทำงาน
ครับ
กลับมาทำงานจริง ๆของตัวเองบ้าง
จริง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า หยุดหยุดคอนเทนต์เน็ตไอดอลแบบหนึ่ง
หยุดไปเล่นเซิร์ฟแป๊บ
อ่
อ่า
หนึ่งต้องกลับมาแบบไถนาแล้ว
า
คาดหวังยังไงบ้างกับเดบิวต์ซิงเกิลแรก
ตอนนี้ คือถามว่าเราคาดหวังอะเราอะไม่ได้คาดหวังมากหรอก เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นซิงเกิลแรกเราทำแล้วเรามีความสุขอะ
อืม
อ่า
แล้วเหมือนเราได้ทำเราได้เป็นตัวเองของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางค่ายคาดหวังไหมเราก็ไม่แน่ใจ
เออ
เขาก็น่าจะลงทุนไปเยอะอยู่
เยอะอยู่เออ
เออ
ใช่ เพราะว่าคุณเต้งเขาก็เชื่อมั่นในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ต้องแบบทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆความฝัน
ประมาณ
สูงสุดการเป็นศิลปินของเราคืออะไรเกรซ
อุ้ย
โอ้โห
ความ ฝัน
I don't know I don't know แล้ว
อะไร
หนึ่งดราม่า I don't
อะไร
I don't know
know
อ่า I don't know แล้ว
จริง
ไม่อยาก
เออ
อันเนี้ย
มีคอนเสิร์ตใหญ่หรือว่าอะไรไหม
จริงจังแล้วเอออยากขึ้นคอนเสิร์ต
เออ I don't know ละ
หูคงไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคงไม่ได้
ใหญ่ไหม
คือยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น เป็นคนคิดแค่วันนี้พรุ่งนี้หรือแบบเดือนหน้าก็พออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือก็คิดว่า ทำไปจนกว่าเราจะมีความสุข เกรซแค่ว่าแค่คนน่ะแบบจำเพลงเราได้อะแค่จำท่อนฮุกฉันได้อะฉันก็ซาบซึ้งแล้ว
เออ
อ่า
เพราะสมัยเนี้ยเราจะจำเพลงไหนสักเพลงหนึ่งเราก็เลือกนะ
อืม
นึกออกปะว่าแบบเออเราจะฟังเพลงเราจะจำเพลงไหนอะ
อืม
เออ
แค่จำ I don't know ไว้ในใจก็ขอบพระคุณมากแล้วค่ะ
แค่นั้น จบแล้ว
จะขึ้น แทนคุณแม่ของลูกสาวอะไรอย่างงี้ไหมพี่เกด
รอ
เออ
เออ
ฟัง
อ่า
เออ
ไหน
รอฟังต้องเต้นนะ
อ่า
ฉันจำแล้วนะ TikTok พวกเธอ ทุกคนต้องเต้น
ไหนสัก
เออ
เออ
ท่อนสิ
เจอ
สักท่อน
สักท่อน
จำ
ได้ไหม
อาโชว์หน่อยโชว์นักข่าวหน่อย
ได้เราอะจำเนื้อเพลงได้ไหมเออเราโชว์ท่อนฮุกได้ไหม
แบบไม่มี auto-tune
ใช่ เลย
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 เสียงสดๆ เราเป็นนักร้องเราร้องสดได้อยู่แล้ว
เราต้องร้องสดอยู่แล้ว
เลย
เราศิลปินอาชีพ
โอเค
อ่ะ
เออ
อย่าห่างไกลสิเดี๋ยวไมค์เสียงไม่เข้า
เอาเหรอ
ไม่เขาต้องข้างหลัง
เออ
ท่าไงท่าไง
ก่อน
อ๋อมีท่า ไปไป
ท่าก็จะเป็นแบบ
เอาไป
สามสองหนึ่งไป
สองหนึ่งไปหนึ่งสองสาม
จึก จึก I don't know
ไอ เอ้ย เออเอาดิ เอ้ย
หลุด
เล็บ
อะไรประมาณนี้
เออ
เออ
จำไว้ I don't know I don't know
จำไว้เออ เออ เออสุดยอด
กี่ชุด MV แบบไหนกี่ชุด
เออกี่ชุด MV เรากี่ชุด
เอาเลย
กี่ชุดคุณเกด
เอาเลย
เอาเลยเต็มที่เลย
ไม่น่าเชื่อ
ลืมไปแล้วเป็นนางเอก
7 6 7ชุดประมาณนี้
โอ
หกเจ็ดชุดเลย
้
ใช่น้อย
เต็มมาเยอะอยู่นะ
นอนแล้วเหรอ
เนาะ เออไม่ เออใช่ไม่น้อยจริง
เออ
เออไม่น้อยว่ะใช่
เธอฝากเพลงซื้อเพลงเธอเมื่อไหร่วันนี้เขาถ่าย MV แล้วเนี่ย
ถ่าย MV แล้วนะคะแต่เพลงจะออก 24 กันยา
ปีหน้า
ปีนี้
โอเค
เดือนหน้าก็พอ 24 กันยานะคะ save เอาไว้เลย
ค่ะ อ่า
save the date ไว้สำหรับให้เต้น
ว่า
TikTok ตามได้ด้ว
อ่า
ย อย่าลืม อย่าลืม อะไรอะไร
นี่จะคิดอะไร
อะไร
อะไร
เออมีคิด
นี่
ถ้าเพลงนี้มันปังมีคิดต่อถึงซิงเกิลหน้าเลยไหมคะ
วางแผนไว้แล้ว10เพลง
เอาจริง
เราทำเหมือนเพลงเราจะดังมาก
เอาจริงๆเอาดีๆ เอาดีๆเป็นอัลบั้มเลย
จริงปะเนี่ย
ไม่
เหรอ
ก็วางแผนไปเรื่อยๆกับทางค่ายก็มีให้แบบวางแผนว่าเออเพลง2เพลง3วางเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ประมาณไหน อ๋อแสดงว่าจะมีเพลงต่อไป
แต่ทุก เอาต้องมีมันต้องมีพีท
อ๋อ
ต้องมีเซ็นสัญญากับเขาแล้วเขาก็ต้องให้เ
อ๋อโอเค มัน
เออ
ราทำงานหน่อย
ต้องต่อเนื่องเนาะเออ
กี่ปีคะกี่ปี
หรืออาจจะเป็นปีละเพลง
ปีละเพลง
หรือยังไงก็ต้องด
กี่ปีคะสัญญากี่ปีคะ
ู
สัญญากี่ปี
สัญญากี่ปีฮะ
ไม่กี่ปี
เออ
2 เดือน 2 เดือนเซ็นปั๊บ
ไม่ได้อะไร
เขาให้ออกเลยทันท
อ่า
เออก็กลับไปีเป็นนางเอกเถอะอย่างเงี้ยเออ
ใช่ไม่เอาอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเป็นนักร้อง
เออ
ตอนเนี้ยจอยในเส้นทางใหม่มัน
ต่อ
อืม
ก็ถือเป็นอะไรที่แบบท้าทาย challenge เรามากๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบฝันตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อ่า อ่า
จนเราแบบความฝันแล้วแบบ ใส่เพลงเลยใส่
เป็นจริงอ่ะ
จริงๆแล้ว
เพลง
เออ
ความฝันวันนี้เราแบบ มันเป็นจริงแล้วในวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเรารอคอยมาตั้งนาน
โอ๊ยแต่ซูมน้ำตาก่อนน้ำตาจะไหลแล้ว
ไม่มีเลยน้ำตาสักหยด
น้ำตาทิพย์
น้ำตาทิพย์
จริงๆเรากดดันไหมกับการที่แบบว่ากับการที่เป็นนักแสดงแล้วมาเป็นนักร้องแบบ
เออ
เออมันมีกระแสมาอยู่แล้วว่าพี่
เต็มตัวเลย
อืม
เก
มันต้องมีอยู่แล้วแหละสำหรับคนที่เขาแบบไม่อาจจะแบบ มองแล้วอาจจะเป็นลบบ้างอะไรบ้างแต่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าแบบอะอะไรอะ
ใช่ไหมล่ะ เก็บเล็บ
ติดให้ก่อนติดให้ก่อนพี่จะทำอย่างนี้ พี่จะทำอย่างนี้
ลุกไม่ได้เลย
หลุดอีกอันนึงอ่ะนี่อ่ะ
เออตำนานสัมภาษณ์
I don't know
I don't know
อุ้ย I don't know ไปเลย
สัมภาษณ์เสร็จเล็บหลุดเออ
สุดยอด
I don't know ไปเลยเออ
อ่า
สุดยอดเลย
เอออ่ะคุยต่อ
ที่สุด
ต่อ
คุยต่อ
ไม่เสร็จแล้ววันเนี้ย
ถึงไหนนะเมื่อกี้
สำหรับอะไรนะอ๋อแรงกดดันไหมถามว่าแรงกดดันที่มีเขาอาจจะมีคนที่สามารถมองได้ว่าเราจะแบบจะจริงจังแค่ไหน
กดดัน
เออ
ถามเล่นๆไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่รู้จักเอจริงๆอ่ะก็จะรู้ว่าเราไม่จริงจังไม่จริงจังนะ
อืม ไม่จริงใจ อ๋อโอเค
อะไรวะก็ถ้าคนที่รู้จักเราจริงๆอ่ะ
เป็นคนจริงจัง เออ
ก็จะจริงจัง
เออ
ก็จะจริงจังกับมันอยู่แล้วกับทุกๆอย่างทุกๆงานที่ทำใครที่เห็นงานของเกรซใน IG อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้อยู่แล้วเราว่านิสัยเราก็จะแบบเป็น feel แบบเต็มที่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาศัยใช้ความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามฝึกฝนตนเองเพราะว่าเราไม่ได้มาสายนี้โดยตรงเนอะถึงแม้เราอาจจะร้องเพลงได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราไม่ได้มีประสบการณ์ทางนี้โดยตรงอ่ะเราก็ยังถือเป็นมือใหม่อยู่เราก็ถือเป็นเหมือนเป็นก้าวแรกของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืมอืม อืม เป็นน้องใหม่เนาะ
ในสำหรับชายเป็นน้องใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออ ตัวด้วยโอ้ยชุดเดียวมันน่ารักอ่ะ
อันนี้เอาเพลงไปให้ซินแสดูมาค่ะบอกดวงทางจีนเขาบอกเพลงนี้จะดังมากรู้สึกไงครับ
อะไรนะ
เอาดวงไปให้ซินแส
สินแส
อ๋อเธอไปให้เขาดูแล้ว
ดู ใช่ว่าเพลงนี้มันจะแบบ
เออ
จริงเหรอ
ขนาดไหนอ่ะจริงเดี๋ยวมีแชทให้ดูเลย
จริงปะ
จริง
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 เออ
เขาบอกดังมากเขาบอก
ว้าวนะ
ว้าว
มึงฉีด
อ้าวเดี๋ยวแคปให้ดูเดี๋ยว
เลย
จริงปะ
direct ส่งไปในจี
แต่ว่าเธอเรียกชื่อฉันผิดนะ
ว้าว
เชื่อได้หรือเปล่า
ไวรัลวันนี้ต้องเป็นไวรัลอีก
โอเค
เออ
คือถ้าสมมติเขาบอกดังจริงก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ทางค่าย
เออเขาดูว่าดังเออ
Spicy Disc ก็เต็มที่ให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สวยงามสำหรับเราเนาะเพราะเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็ทำเต็มที่อะค่ะเกไม่ได้คาดหวังว่า
เออ ค่ะจุดเริ่มต้น
เขาเพลงมันจะต้องดังอะไรขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าทุกคนรักทุกคนชอบฟังอย่างที่บอกอะจำท่อนฮุกได้จำท่าเต้นได้อะก็โอเคแล้ว
ก็พอแล้วเนาะ เอออ่ะ
เออเออ
ได้
ไปที่เรื่องงานอื่นบ้างนะคะ
อ่ะยังไงคะ
เออตอนนี้ก็คือแบบก่อนนี้ก็คือเที่ยวจนได้ดีได้เป็นแบบพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวต่างๆเนาะ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นพีทเวอร์อะ
ก็ตอบไปหน่อยว่าเออมันเออ
ใช่ค่ะ
เออ
ยังไงล่ะ
ใช่ค่ะก็เที่ยวจนได้ดิบได้ดีได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออลูกค้าก็เข้ามาจ้างให้พาไปเที่ยว่จ้าง
ใช ก็พาไปเที่ยวต่างๆก็เป็นความสุขของเราไงก็ถือเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนถือโอกาสได้เที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีรายการร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า เออ เออซึ่งเป็นรายการต่อเนื่อง
รายการต่อเนื่องใช่
นะฮะ
เราก็จะต้องหาเวลาไปเที่ยวด้วยเพราะว่าเวลาไปทำงาน
แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องเบรกไปก่อนเพราะว่ามาโฟกัสงานเพลงใช่ไหมคะ
ก่อน
อ่าอย่างนั้นเลย
เที่ยวเก่งแบบนี้จะทำไอเขาเรียกอะไรนะรีวิวเป็นบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่เกรซ
ก็อยากทำนะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าถ้าแบบว่าถ้ามีเวลาว่างจริงๆก็จะทำให้มันเป็นเที่ยวจริงจังทำดีอยู่แล้ว
เออ ดี เออเออค่ะค่ะ
แต่แค่ว่าแบบ
เราจะจริงจังอีก
<laughs> ทำให้มันแบบทำให้มันแบบจริงจังเป็น character ของเราเพราะเราชอบเที่ยวจริงๆแล้ว
เออ
อ่า
คนก็ติดตามเราเพราะแบบเราเหมือนไปเที่ยวที่ใหม่ๆพาไปทำอะไรใหม่ๆไป
เออ
experience อะไร
explore เออ่
ใช
ละครราคายังไงเออจะเบรกไปเลยไหมคะทุ่มให้เพลงเต็มที่
แกว่าตอนนี้ก็ ในช่วงปีนี้อะค่ะก็ได้จะยังไม่มีแน่นอนแต่ว่าปีหน้าก็มีคุยๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงว่าเป็นอะไรยังไงเพราะว่าใจตัวเองอะอยากที่จะแบบลุยงานเพลงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยในทุกๆขั้นตอนเพราะที่ผ่านมา
อ๋อ เออ
พอถ่ายละครด้วยแล้วทำเพลงด้วยเนี่ยมันเลยไม่เสร็จสักทีแต่พอละครจบปั๊บเราแบบจริงจังกับทางนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยในทุกๆขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เสร็จไง
อืม อ่า อ่า
จริงๆถ้ากระแสเพลงมันดีมากๆเรามันอาจจะยาวเลย
นั่นแหละ หุยบิวเวอร์นะ
เออแบบอัลบั้มหนึ่ง10เพลงมันดี
บิว ขึ้นคอนอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องคอน
เออ
เมืองทอง
เออ Impact Arena ขึ้นมาอย่างเงี้ยเออยังไงอ่ะ
อิมแพกเลย
ก็เป็นก็ดีนะ
มันก็จะยาวเลยใช่ไหมเกด
ไปกันใหญ่
มันก็จะยาวเลยมะ
ไปกันใหญ่
แบบพักงาน
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยคุยตอนนั้นมันยังไม่กล้าคิดไปถึงขนาดนั้น
แต่ว่าพวก แต่พวกคอนเสิร์ต festival อะไรที่แบบอะไรเงี้ยไปได้จะ
ได้อยู่
บิ๊กมา
รีวิว
ได้ตีลังกาได้360องศา
เพลง
เออ
สามารถจ้างได้เลย
เอออีเวนต์ยังรับได้อยู่เนาะ
นะคะ อีเวนต์ร้องเพลงก็ยังรับอยู่เหมือนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พร้อม entertain ทุกคน
อ่ะแล้วเพลงนี้เราส่งให้คนของเราฟังยัง
เออ
ส่งแล้ว
เขาว่าไงบ้าง
เขาบอกเขาหมั่นไส้มากเขาบอก
ทำไมอ่ะ
I don't know
หมั่นไส้อ่ะแบบเขาเหมือนได้ถ้าเธอได้ฟังเพลงเธอจะเข้าใจว่า
เออ
ว่า
มันแบบ ว่ามันน่าหมั่นไส้มากว่าเป็น
เออ
character เราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นอะไรนะ
เขาก็บอกว่าเหมือนเราเขาบอกว่าคือเรา
เขาบอกว่าคือเราอะไรอย่างเงี้ย
ได้ฟังเป็นคนแรกๆไหมคะ
ใช่ใช่ให้ฟังเป็นคนแรกๆอะไรอย่างเงี้ย เต้นแล้ว ให้ช่วยด้วยว่าให้ช่วยดูด้วยว่าเอ้ยท่านี้เป็นยังไงอย่างงี้อย่างงี้อะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออคอมเมนต์ยังไงบ้างคะ คอมเมนต์ว่าไงบ้างคะว่าเต้นแล้ว
เขาบอกว่า
เขาช่วยแก้ไขไหม
เขาไม่ใช่แค่ไข่เขาบอกหน้าหมั่นไส้มากเขาบอกหน้าแบบ
เขาเต้นเป๊ะไหมคะเขาเต้นเป๊ะ
อะไรนะ อะไรอ่ะ
ขอเปิดเพลงแล้วว่างง
งงมาก
และให้เขาดูคอนเซ็ปต์กันเนาะ
เวอร์
ให้เขาดูแล้ว
ผ่าน
โปทุกชุด
อ่ะพี่เกรซฝากเพลง
ไม่ถึงขนาดนั้น
ฝากเพลงเลยครับ
ยังไงนะคะขอฝากด้วยนะคะเพลง I don't know นะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะสนุก enjoy ไปกับมันนะคะและเกรซก็เชื่อว่าหลายๆคนคงจะสามารถรับพลังงานบวกจากเกรซได้อยากจะให้ผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่โดนเทโดนทิ้งเหมือนกับหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ ผู้ชายไม่ตอบไลน์เราอย่างเงี้ย
อ่าน่าสงสาร
เราอย่าไปเสียใจ
อ่า
เราร้องไห้ได้นิดเดียวแป๊บเดียวฮึบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลับมาแล้วสะบัดผมใส่แล้วโปรยเงินเพราะว่าเราสวยและรวยมาก
รอ
ไม่ต้องมาเลี้ยงข้าวฉันค่ะ
อ่า
ไม่ต้องมาซื้อกระเป๋าให้ฉันจ้า ถ้าฉันชอบฉันซื้อให้เอง
เออ
วันนี้เขากินอะไรกันวะ
พอแล้วมะ
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วมะ
พอแล้วพอแล้วเออ
พอยังอ่าโอเค insert ค่ะ
โอเค
วันนี้เขากินอะไรกันวะเออ
ฝากด้วยนะคะไม่ได้กินอะไรเลย
เขากินอย่างนี้เลย
ตั้งแต่เช้า
เออแล้ว ดูเอวดูใจเออเต้นหน่อย
เออ เดี๋ยวเต้นอีก
ให้เต้นหน่อยรอบหนึ่ง
พอแล้ว
เต้นอีกเหรอเออ
นั่นอีกเหรอ พอละมั้งเต้นอีกเหรอ
ต้องบอกให้ดูหน่อย
มาข้างหน้า
เต้นให้ดูหน่อย
คือ
เออออกมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
พี่เกด
ตรงนี้
ออกมาข้างหน้า
เต้นบนโต๊ะเกตตรง
อะไรเนี่ย เวอร์นะ
ดูน้อง
เวอร์อยู่นะ
เออเออ
นั่งนะ
ให้เต้นเลยเหรอ
ไม่เต้นไม่เต้น insert
ต้อง insert
อ๋อตกใจให้เต้นตรงนี้เอ้ย
insert
กูลืมไปแล้วธิดาซาตาน
ไม่รอดูเลย
มึงนานอยู่นะ